อือ
นี่นะครับเราจะพยายามกอสายให้ตึงนะครับทุกสายใหญ่ไว้ตุ๊กถ่ายรูปด้วยตุ๊กถ่ายรูปด้วยโดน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 ตีไปแล้วก็ลากมาเฉยๆเปล่าๆนะครับมีโอกาสได้ตัวแน่นอนนะครับผมนะครับยังไงเห็นหมึกเห็นยังไงมันก็จับนะครับผมนะครับมันน่าจะอยู่ประมาณแนวหินตรงเนี้ยนะครับข้างหน้าตรงเนี้ย
ใช่ประมาณ 3 ถึง 4 เมตรอ่ะ
ที่เคยเจอมานี่มีหลักสิบนะครับผม โอ้โห เฮ้ยตัวใหญ่เนี่ย
เฮ้ยกล้องเอาอะไรมาเกี่ยว
เดี๋ยวเอานี่เหล็กเกี่ยว
เริ่ม
นี่นะครับ เอาไงตัวเอาไง เอาไงเอาไง
มันเป็นไรมันคม
เฮ้ยมึงเอามาทำไมตัวเท่าไปเช็คเนี่ย
โอ้โห ชิบหาย เฮ้ยกล้องไอ้เหี้ยเดี๋ยวเลอะว่ะ
ขอดูดิขอดูมึงโชว์ไอ้โชว์ตั้งหน่อยดิ จับยังไงครับท่านเมื่อกี้ท่านยังไง
ฮะ
เอาอธิบายให้ฟังดิว่ายังไงท่านเมื่อกี้ที่มันจับ
มันมีตัวมันก็กินนะ
มันมีตัวมันก็กินเหรอมึงพูดได้แค่นี้เหรอ
พูดได้แค่นี้นะไม่รู้ว่ามันกินสีไหนอะมั่วไปหมดนะ
เอาปวดใส่ปวดใส่ปวดใส่
อ้าวยังไง
ปวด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 
แม่เอ้ยเหนียวดีเว้ย
ปวดใส่ ปวดใส่ปวดใส่ นะครับ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่อยนั่งทนหน่อย <laughs> โอ้ไออย่างเมื่อกี้10 ไม้ไม่เอาเลย เฮ้ยมันเกี่ยวกับหลุมด้วยเว้ยกล้องไอ้เหี้ยมันเหวี่ยงตรงหลุมที่มึงเหวี่ยงมาดี
ขยับเรือดิ
เมื่อกี้กูพยายามแบบจะตีให้ตรงที่ว่ามันได้
ตีไปฝั่งโน้นก่อนนะครับผม ลอยมานะครับ นี่นะครับ สายพยายามไม่ตึงตลอดนะครับผมหรือว่าเราจะเคลียร์สายแบบนี้ถามว่าเราไม่เจอหมึกมันจะจับไหมมันก็จับนะครับผม
มาดิมาดิ
จับแล้วตุ๊ก
จับดิ
อ๋อมันอยู่ชายฝั่งว่ะนู่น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 อยู่นู่นนู่น ไอ้ตุ๊กมานะครับไอ้ตุ๊กมาแล้วมาอีกแล้ว
ไม่แพ้ชายใดในโลก
ตุ๊กมาเว้ย กูคิดว่ามันน่าจะอยู่ชายฝั่งว่ะตุ๊ก
เออในอยู่ตรงนั้นแหละ
ใช่ไหม
ที่มันตกครั้งแรก
เดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อนนะครับ ตุ๊กก็โดนอีกนะครับ ถามว่ามันมีตัวมันก็จับนะครับผมนะครับ
แต่มันก็จะจับช้ากว่าที่มัน
นี่ครับผมตีโน้นนะครับไอ้ตุ๊กก็ลากมาพอดีนะครับผม
ไม่ระแวงมากกว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันระแวงสีมันแจ่มเกิน
หมึกไม่ใหญ่หมึกเล็กแต่ก็ยังจับนะครับ นี่ไงไอ้ตุ๊กลากมานี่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  ลากมานะครับตัวมันไม่ใหญ่นะไอ้ตุ๊กได้มา นี่นะครับ
รู้เรื่อง
โอ้ยเท่ากันไอ้ตุ๊ก
บ่มน้ำดำไซส์เดียวกัน
เท่ากันเท่ากัน
ไอ้เหี้ย ไม่ตุ้นไอ้เหี้ยเหมือนเล่นเกมไงไม่รู้ว่า ต้องดูเลยนะ มันเหมือนเล่นเกมไงไม่รู้
เอาดิ เดี๋ยวดิ นี่นะครับ
ไอ้กล้องถามมันหก
เดี๋ยวลองไล่หาตัวนะครับเพราะว่าหมึกนะครับผมเรา
ไม่รู้ว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่อ่ะแต่พอมันตกปุ๊บมันก็หนุกอ่ะ
ต้องดูตารางน้ำด้วยนะครับ เองต้องดูตารางน้ำด้วยว่าไม่ใช่ว่ามันจะมาอยู่ตลอดนะเพราะว่าเองอย่างที่ตีไปอ่ะมันจับใกล้ๆใช่ไหม
หมดมือแล้วอะ
นี่ไงนี่ไงตีหลังไอ้ตุ๊กด้วยมันอยู่ตรงเนี้ยอยู่หลังเองอ่ะ
อะไรอะ
หมึกดิ
ใช่หรือ
ใช่ดิ
ยังไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น <laughs> นี่เลยครับเจิกเบาๆนะครับไม่ต้องเจิกแรงนะครับถามว่าหมึกมันจะจับไหม มันก็จับนะครับผมมันก็จับเหมือนกันนะครับสายต้องตึงนะครับผมนะครับเพื่อให้โยไม่ให้ปักหินนะครับเราจะใช้
ตื้นๆอย่างน้อยกล้องเนาะ
มันก็เตื้อนเนี่ย เดี๋ยวเราชี้อีกตัวหนึ่งอยู่ซ้ายมือเองอ่ะตัวหนึ่งทางหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยขยับเรือเข้าไปหา
รู้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ จับมาเป็นระยะเป็นกระจุกกระจุกนะครับผมนะครับคิดว่ามันน่าจะหากินแถวชายฝั่งนะครับผม ลองดูนะครับเราจะเอาเรือขึ้นดูนะครับรอบนี้
ดำไม่จับเลยได้ไหม
ฮะ
ดำไม่จับเลยได้ไหม
เดี๋ยวเรา ตัวลอง
เนี่ยมันกินอยู่ตื้นๆเองนะ
ใช่ใช่ นี่นะครับแบบนี้นะครับผมนะครับ นี่นะครับผม เราจะเห็นสภาพหมายนะครับผมนะครับหน้าหมายนี่ก็คือมันจะเป็นพวกหินนะครับผมหินปะการังนะครับผมมันจะไม่เป็นปะการังก้อนนะครับผมเป็นหินกระจุกกระจุกนะครับ
มันต้องบอกว่าเป็นหินมากกว่ามันไม่มีปะการังอะเนี่ย ใช่ปะ
ถางหน้าเลยเดี๋ยวเราเตรียมตัวขึ้นนะเดี๋ยวเรายกเรือขึ้นเลยนะ
ไปต้มมาม่า
เอากล้องมา
ต้มมาม่า <laughs> หิวมาม่าแล้ว นี่ครับมือฉมานมาแล้ว
นี่นะครับเมื่อกี้จุดที่มันจับนะครับผมนะครับประมาณหน้าน้ำตรงเนี้ยนะครับผมที่มันจับนะครับชายฝั่งจริงๆนะครับผมถามว่าจับกี่เมตรตุ๊กเมื่อกี้
ฮะ
ระยะที่จับเท่าไหร่
จากฝั่งอะไร
ใช่ประมาณ
อุ้ย2 เมตรมั้ง
2 เมตรใช่ไหมจับประมาณระยะ2
ใช่
เมตรนะครับมันน่า
เฮ้ยประมาณ3 เมตรอ่ะ
จะอยู่ประมาณแนวหินตรงเนี้ยนะครับข้างหน้าตรงเนี้ย
ใช่ประมาณ 3 ถึง 4 เมตรอ่ะ
มีตัวนะครับผมนะครับถามว่า เราจะใช้วิธีการยังไงในการหาตัวเขานะครับผมนะครับ ดูหินเป็นหลักนะครับผมนะครับถามว่าหินมันเยอะขนาดนี้จะดูยังไงนะครับผมครับหินเยอะขนาดนี้
ดำไม่ดู
หินก้อนใหญ่ๆดิ
<laughs>
เอาก้อนใหญ่ๆก่อน
ใช่เพราะเราต้องดูของใหญ่อยู่แล้ว
นี่ตรงนี้ดำๆเห็นดำๆไหม
ใช่ ของใหญ่มันต้องดำ <laughs> ดำมืดอ่ะ
นี่ครับ ระยะตรงเนี้ย น่าจะได้ว่ะทุกเนี้ย เราจะเจิกเบาๆนะครับเราไม่ต้องเจิกแรงนะครับผมนะถามว่าหมึกเล็กอ่ะเขาไม่ชอบในการเจิกแรงนะครับผมมันตกใจนะครับ
มันตกใจ
ยิ่งเจิกช้าๆนะครับ เบาๆนะครับกระดิกเขาเรียกว่ากระดึบเหยื่อนะครับผมนะครับเป็นการ
ใช่
กระตุกให้เหยื่อ
ทำให้ดูเหมือนธรรมชาติที่สุด
สปิริตเบาๆนะครับไม่ต้องแรงนะครับผมนะครับ จะจับดีมากนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ หัวไม้อ่ะ ฝั่งนี้ดิ เดี๋ยวระยะตรงนี้ นะครับ ห่างจากชายฝั่งประมาณไม่เกิน5 เมตรนะที่มันจับนะครับผมเพราะว่าหมึกมันหากินชายฝั่งนะครับมันอยู่ที่ น้ำด้วยนะครับกระแสน้ำหนุนสูงครับช่วงที่น้ำมันหนุนสูงนะครับผมหมึกมันจะตามขึ้นมา ข้างบนน้ำนะครับผมจะตามมาชายฝั่งนะครับ แล้วทีนี้เราก็มีโอกาสที่ได้ตัวนะครับผมซึ่งผมก็พยายามที่จะดูน้ำดูอะไรตรงนี้ พยายามดูเป็นหลักดูก่อนนะครับผมเพราะมันไม่ตายตัวนะแต่ถ้าส่วนใหญ่ก็คือเจอมาแบบนี้นะครับผมถ้าส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะครับ ดูก่อน นี่นะครับ อันนี้เป็นงานชายฝั่งเนาะน้ำมันค่อนข้างที่จะตื้นนะครับเราไม่จำเป็นต้องปล่อยไม่จำเป็นต้องวัดระดับน้ำเยอะนะครับตีไปแล้วก็ลากมานะครับผม เราก็กลัวติดหินเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ว่ามันจะไม่ติดนะครับมันติดเหมือนกันนะครับ
เหลือตัวสุดท้ายใช่ไหมน่ะ
มีอีกตัวหนึ่งอยู่นะครับ
อ๋อ
ปลาลูกปลา อะไรดูตัวก่อนนะ ตรงนี้ดีกว่าเว้ย
เออแถวนั้นน่ะ
ตรงนี้นะครับ
เออที่เราตีมาอยู่แถวนั้นน่ะ
นี่นะครับ
เอ้ยใช่ป่าวะกล้อง
ใช่ตรงนี้หินก้อนเนี้ย เราไม่ต้องเจิกแรงนะครับผมนะครับเจิกเบาๆนะครับ กระตุกเบาๆแต่ว่าพยายามเก็บสายนะครับสายพีนะครับเก็บให้ตึงตลอดนะครับผมสายหย่อนหัวโยจะปักหินนะครับผมพยายาม กระตุกเรื่อยๆนะครับ3 ครั้งก็ได้สองครั้งก็ได้นะครับหรือว่าจะ3ไม่ได้ ไม่ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าหมึกเขาไม่ได้จับตอนเจ๊กอยู่แล้วนะครับผม นี่เลย ตัวไหม ลองมุมนู้น ไปช่างไม้ก่อนทุกตัวนี้
เอ็งลองตรงนี้ดินะ
ตรงไหนอะ
เนี่ยนะ
โดนมาก็จับนะครับผมนะครับ ถ่ายไม่ทันนะครับผมนะครับเมื่อกี้จับมานะครับผม กล้องมันตัดพอดีนะครับผมนะครับก็เลยถ่ายตัวนี้ไม่ทันนะครับเมื่อกี้ก็จับนะครับผมหลังจาก การเทสหมายนะครับผมนี่เลย ครับอีกตัวหนึ่ง ตุ๊กถ่ายหน่อยดิ
ไม่ได้ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวกูนั่งก็ได้
นี่คือหั่นแบบ
เป็นไงตุ๊กเป็นไง
คนป่าเลยฮะไม่มีเขียงฮะ
มึงก็คนกันเลย
ให้อืดๆเลยนี่ชอบกินอืดๆว้าวดูช้อนครับ ช้อนโคตรหรูฮะ ไม่อะมาดิ
มึงยังไม่ใส่เครื่องปรุงเลยนะ
พบกับเชฟตุ๊ก <laughs> ยอด กูว่ากินอันนี้ดีกว่าไหม เนาะ ว่าไหม ไอ้หรอ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับผมนะครับเพราะว่าเรา เล่นหมึกตีหมึกไปนะครับผมรู้สึกว่าเราจะหิวข้าวนะครับผมถ้าเราไม่กินข้าวนี่ก็คือ ไม่ค่อยจะมีกำลังนะครับไม่ค่อยจะมีกำลังมีเรี่ยวแรงในการตกหมึกนะครับผมเพราะว่าแดดมันก็ร้อนนะครับผมเดี๋ยวประมาณช่วงบ่ายนะครับผมครับใกล้ถึงเวลา เรียบร้อยนะครับผมใกล้ถึงเวลาเรียบร้อยนะครับผมก็ประมาณตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักบ่ายสองนะครับผมบ่ายสองนะครับผมตารางน้ำก็ยังถือว่า น้ำขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะครับน้ำขึ้นเรื่อยๆนะครับผมครับเพราะว่าน้ำขึ้นเต็มก็ประมาณสัก6 โมงนะครับผม6 โมงนะครับผมนะครับน้ำเต็มนะครับแบบนี้นะครับน้ำก็กำลังที่จะเดิน ดีแล้วก็เดินเร็วนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยนะครับขึ้นสวยนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับผมนะครับเราจะไล่ตีหมึกต่อนะครับผมนะครับไล่ตีหาตามหน้าหมายตามหน้าจุดนะครับผมรอบนี้เอาจริงนะครับเราจะมา โฟกัสเรื่อง วิธีการ jerk ให้ฟังเนาะวันนี้เนาะนะครับผมนะครับเทคนิคในการ jerk นะครับผมนะครับง่ายๆนะครับผมนะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับผมตั้งแต่ต้นคลิปนะครับเราใช้วิธีการ jerk นะครับผมวิธีการ jerk มีวิธีการที่แตกต่างออกจากกันเยอะมากๆนะครับแล้วแต่ใครจะ jerk เนาะ อยากจะ jerk 3 ครั้ง 2 ครั้งนะครับผมครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันนะครับหมึกถ้ามีตัวยังไงมันก็จับนะครับผมครับมันก็จับมีตัวยังไงก็จับนะครับผม
นอกจากมันไม่กิน
นอกจากไม่กิน ล่ะนอกจากมันไม่กิน
ไปแล้วผมกินแล้ว ไม่ไหว
<laughs> นี่นะครับผมนะครับเหยื่อก็จะเป็น ลายลูกปลานะครับผมนะครับเราจะสร้าง action เหยื่อด้วยการ jerk เวลาเรา jerk นะครับผมนะครับหมึกมันจะตามนะครับผมนะครับเวลาเราสร้าง action เหยื่อกุ้งมันจะกระโดดนี้นะครับผมนะครับแบบนี้นะครับ jerk หนึ่งครั้งมันก็จะกระโดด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 พอจังหวะที่หมึกจับนะครับผมนะครับให้เราสันนิษฐานนะครับลองจินตนาการดูนะครับผมหมึกจะไม่วิ่งเข้ามาชาร์จเหมือนปลานะครับเขาจะไม่วิ่งเข้ามาด้านหน้านะครับผมหมึกจะพยายามวิ่งตามตูดเหยื่อนะครับผมวิ่งตามหลังเหยื่อนะครับเขาจะยิงหนวดเข้ามาที่หลังของเหยื่อนะครับหรือว่าหางนะครับผมเขาจะจับตรงชบา นะครับผมหมึกนะครับผมไม่มีวิดีโอให้ดูนะคือถ้ามีวิดีโอเราจะมาตัดใส่ให้ดูนะครับผมเพราะว่าหมึกมันจะวิ่งเข้ามาแล้วก็จับมันจะยิงหนวดเข้ามาจับที่หางนะครับ เวลาที่เราเจิกเนี่ยเจิกกุ้งมันจะกระโดดนะครับปลาจะกระโดด มันจะเรียกร้องความสนใจได้ดีนะครับผมนะครับ เราถึงต้องมีการเจิกนะครับผมนะครับเจิก ตามหน้างานเราก็จะเห็นกันบ่อยๆนะครับเวลาผมเล่นก็ผมจะชอบเจิกหนึ่งครั้งนะครับเหมือนวิธีการ กระดึบ เหยื่อนะครับกระดึบเหยื่อนะครับกระดิกแค่ปลายเบาๆนะครับกระดิกปลายเราเล่นไม่ต้องแรงนะครับผมนะครับยิ่งเราเล่นแรงเท่าไหร่ถามว่ามันก็จับไหมมันก็จับนะครับผมนะครับถ้าเรากระดึบเหยื่อนะครับผมพฤติกรรมของหมึกนะครับถ้าเป็นหมึกสายแว้นนะครับผมถ้าเป็นหมึกสายแว้นเขาจะชอบโยที่มีความไวแล้วก็ความเร็วนะครับยิ่งเราปั่นเร็วๆกระตุกเร็วๆนะครับลากมาเร็วๆเนี่ยมันจะชอบนะครับผมเพราะว่ามันจะวิ่งตามตูดวิ่งตามเหยื่อนะครับผมพวกสายแว้นนะครับผมแต่พฤติกรรมของหมึกใหญ่นะครับผมหมึกใหญ่จะไม่ใช่ หมึกที่กินดุนะครับผมนะครับแต่ว่าเขาจะเชื่องช้าแล้วก็ ว่ายน้ำตามเหยื่อมาช้าๆนะครับเขาจะเชื่องช้านะครับหมึกใหญ่นะครับผมส่วนใหญ่เราจะเจอกันที่ก้นพื้นใต้หินนะครับผมหมึกใหญ่จะไม่ลอยขึ้นผิวน้ำนะครับผมนะครับ ยกเว้นจากเขาจะตามเหยื่อแล้วก็ลอยขึ้นมาตามนะครับเราถึงจะเห็นตัวเขานะครับผมสัดส่วนใหญ่จะอยู่ก้นพื้นแบบนั้นนะครับผมครับ เวลาเราเล่นนะครับผมเวลาเราเจอนะครับผมเราปล่อยให้โยลงถึงก้นพื้นมากเท่าไหร่ก็มีโอกาสได้หมึกมากเท่านั้นนะครับผมครับหมึกใหญ่จะชอบโยที่มีลักษณะเขาเรียกว่ากุ้งโยที่มีกระโดดโลดเต้นไม่ต้องแรงนะครับกระดึบกระดึบกระดึบเนี่ยหมึกใหญ่จะชอบจับนะครับลองสังเกตให้ดูให้ดีนะครับผมครับว่าอันไหนจับดีไม่ดีนะครับผมก็ทำตามสามารถที่จะทำตามผมได้นะครับผมก็เป็นแนวทางเป็นตัวอย่างนะครับผม
อร่อย
อร่อย มาอีกแล้วใช่ไหม
<laughs>
ไปนะครับผมนะครับเดี๋ยวลงลุยหน้างานต่อนะครับรอบนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าช่วงบ่ายเราจะได้หมึกสักกี่ตัวนะครับผมเมื่อกี้ได้มา5ตัวแล้ว
อร่อย เดี๋ยว
ครับผม ไปนะครับยาวต่อนะครับ ตก
ปลามันน่ะ
อะไรวะโดนใหญ่เหรอ
ปลาหรือหมึก
เอาอีกไหมเอาไหมหมึกเหรอ
โอเคมา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใหญ่
ตุ๊กโดนนะครับตุ๊กโดน
ได้การ
นะครับ จับแล้ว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 
เรือ
ขนาดไหนอ่ะ
2 นิ้ว
เฮ้ยเราเมื่อกี้วิ่งแรงอะไรวิ่งอ่ะ
หมึกกันดิ
เมื่อกี้วิ่งเหรออะไรวิ่งแรงอยู่วะ
โอ้ยตัวมันใช่เล็กๆ
เฮ้ยมันใหญ่อยู่
มันใหญ่
เฮ้ยไปหนวดนี่ด้วยนะ โอ้ย โอ้โหมึงเฮ้ยตัวใหญ่เนี่ย
เฮ้ยกล้องเอาอะไรมาเกี่ยว
เดี๋ยวเอานี่เหล็กเกี่ยว กูมีเหล็กเยอะ
กล้องมันจะหลุดนะกล้อง
เดี๋ยวมันหลุดดอกจับไปดีจับไปดีก็พอ มึงปล่อยให้มันดิ้นไปแล้ว ลากมาลากมาลากมาเนี่ยลากมาเนี่ย ออกปลายเรือ เฮ้ยอย่าหันหน้ามานี่เฮ้ยเฮ้ยอย่าหันอะไรเนี่ย
รีบรีบซับรีบซับ
ดึงมานี่ก่อน
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วไม่มันจะไอ้นี่นะ
นี่นะนี่นะครับ
เอาเดี๋ยว
ตุ๊กสายใหญ่ไว้ตุ๊กถ่ายรูปดิตุ๊กถ่ายรูปดิ โชว์กันดิ
เดี๋ยว
เอาดิเอาดิเอาดิใหญ่ว่ะชิบหายว่ะ นี่นะครับ
ว้าว
ที่โดนมาเมื่อกี้นะครับผมนะครับหมึกหอม
รู้เรื่อง
ประมาณ
เดี๋ยวสวัสดีครับ
เดี๋ยว อันนั้นก็ฝรั่งนะ ไปเรือเอาดี ยังไงเมื่อกี้จับแรงไหม
แรงแรงแรง
ดึง
ตอนแรกนึกว่าติดหิน
มันดึงเหมือนปลาไหม
ก็
ถอยหลัง
มันดึงถอยหลังอ่ะ
ถอยหลังเหรอไซส์ขนาดนี้เท่าไหร่คิดว่าเท่าไหร่
ครับ น่าจะเกือบครึ่งโล 4ขีด
โอ้ยครึ่งเหรอแค่นี้ครึ่งโลเหรอ
ประมาณครึ่งโล
เหรอ
ครึ่งโลได้อยู่อะประมาณ
ไอ้ ขนาดนี้นะครับโดนมาตีกี่ไม้ตีกี่ไม้เมื่อกี้
โอเคครับผม สี่ไม้ฮะ
ตีสี่ไม้เหรอ
รู้เรื่อง
สี่ไม้รู้เรื่องนะครับผมนะครับจับมาเริ่มนะครับผมนะครับไปเลย
โอเค วันนี้ถ้าไม่ได้500ผมไม่กลับอะโลนึง
ปลาอะไรลูกปลา ขึ้นบนเนี่ยขึ้นบนเนี่ยต้องอยู่เนี่ยต้องอยู่ประมาณก้อนเนี่ย โดน
โดนปะ
โดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุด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 
หลุดนะ
หลุด โดนโดนโดน
ใหญ่ปะ
ใหญ่ใหญ่ นะครับมันจับสองรอบนะครับผมนะครับวิธีการแบบที่ผมเล่นนะครับผมครับเรา จะพยายามให้สายตึงตลอดนะครับผมนะครับเพราะว่าถ้าสายตึง เราจะสามารถที่จะสัมผัสหมึกได้ตลอดเวลานะครับผม มีตัวยังมันก็จับนะครับ
ใหญ่นี่มา
ลากมาก็พอตัวนะครับพอตัว
ใหญ่
นี่นะครับ นี่นะครับ ขนาดนี้นะครับผมนะครับ 2.0 นะครับผม นี่นะครับใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้
ไม่รู้กินตรงไหนกูเหวี่ยงตรงนั้นอ่ะ
ใช้ได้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  นี่นะครับ เมื่อกี้ ตามกัดแล้วก็ตามจับนะครับ ประเภทพวกหมึกเล็กอ่ะมันจะมีเป็นฝูงนะครับผม เวลาเราเล่นอย่างเนี้ยเราก็ ตีไปเรื่อยๆนะครับตีซ้ำ ซ้ำก็ที่เดิมนะครับผมถ้ามันมีฝูงมันก็จะขยับตามกันเข้ามาเป็นฝูงนะครับผมนะครับ มันจะขยับตามตูดกันมานะครับ อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย โดนนี่ไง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  นี่ไงมันอยู่ตรงนี้ไงบอกแล้วไงวะเนี่ย ตามมานะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ
กูดูในแว่นทำไมตัวมันใหญ่จังวะ
นี่นะครับ นี่นะครับ ตามมานะครับ นี่นะครับ
มันสายแว่น เฮ้ยมันกัดเลยมันกัดด้วยกล้อง
เอ้ย
เอา
นี่นะครับ ได้นะครับได้นะครับ อันนี้ได้นะครับ นี่ได้นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ จับมาเมื่อกี้นะครับผมนะครับตัวเป็นหมึกฝูงเนาะอย่างที่พวกเราเห็นกันนะครับผมครับถ้าถามว่าตัวขนาดเนี้ยฝูงหรือเปล่านะครับผมนะครับก็ลองดูได้เลยนะครับผมว่านี่คือหมึกฝูงนะครับผม ประมาณมีเป็น10นะครับแบบเนี้ยนะครับที่เคยเจอมานี่มีหลักสิบนะครับผมเป็นหมึกหอมชายฝั่งนะครับผมลูกเป็นลูกหมึกนะครับ ตัวยังไม่เต็มวัยนะครับแบบนี้คือเอาไปทำหมึกช็อตนี่คืออร่อยนะครับผมนะครับอร่อย นะครับก็ได้มา ไปนะครับผมนี่เลยนะครับ จับเรื่อยๆหลุดหลุด
ใหญ่ไหม
โดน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 
อ้าวหลุดเหรอ
ตามตามตาม
เฮ้ยเชื่อว่ามันมี
เอ้ยหลุดเลย หลุดแล้วยังตามมาเฉยอ่ะ
เฮ้ยว่ามันไม่ได้มีตัวเดียวอ่ะ
เฮ้ย ใหญ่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 ตัวนี้
ใหญ่นะ
แรงแรงแรงนะครับแรงนะครับตัวนี้ นะครับ ตามมาอีกนะครับผมนะครับจับอีกนะครับผมถ้าเรา
ใหญ่นี่ว่า
ตีโดนจุดต้นไม้นะครับยังไงมันก็จับนะครับ ยังไงมันก็จับนะครับ นี่นะครับ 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 นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับผม นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขี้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 
มีเต็มเรือแล้ว
เฮ้ยเราขี้ใส่เรือนะครับไม่ไหวนะครับผม
ล้างจาน
ขี้ใส่เรือนี่ไม่ไหวนะครับ จับอีกนะครับผมนะครับนี่เลยนะครับ ลายลูกปลานะครับผมนะครับถามว่าลายไหนจับดีที่สุดผมก็เคยทำคลิปแล้วก็รีวิวไปหลายรอบนะครับผมนะครับส่วนตัวผมจะใช้เป็นพวกลายปลานะครับผมนะครับแบบนี้ นะครับนะครับยังไงก็จับนะครับ
ไม่เหลือขี้
เป็นฝูงเป็นฝูงนะครับผมนะครับตีไม่หมดสักทีนะครับผม
เหลือแต่ขี้หมึก
แบบนี้นะครับใช้ได้ใช้ได้ นะครับ บอกเลยบอกเลยนะครับจับหลุดจับหลุดนะครับผม พฤติกรรมเขาก็ มาแบบแปลกๆก็มีนะครับผมบางตัวเนี่ย นี่ ตามมามันก็ตามนะครับ กี้จับตรงนี้นะครับทีนี้มันจะจับอีกนะครับรอบนี้ ตามมาจับนะครับเมื่อกี้ นี่นะครับ ปล่อยประมาณระดับน้ำมันไม่เท่ากันเนาะอย่างที่ผมบอกนะครับผมถ้าน้ำมันลึกเราจะมีการวัดระดับน้ำนะครับให้โย ลงไปอยู่ก้นพื้นให้มากที่สุดนะครับพฤติกรรมหมึกเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับผมนะครับอันนี้ต้องจำไว้ให้ดีนะครับผมนะครับ ใครถามว่าใครที่ตกหมึกนะครับผมนะครับถามว่าหมึกมันลอยน้ำหรือเปล่ามันก็ลอยนะครับมันก็ลอยนะครับ แต่ว่าถ้าส่วนใหญ่ลอยเนี่ยมันลอยขึ้นมามันด้วยเหตุผลนะครับผมนะด้วยเหตุผลหลายประการนะครับอากาศมันเย็นน้ำมันเย็นนะครับฝนตกฝนอ่อยนะครับผม แล้วก็ตามเหยื่อขึ้นมาเนี่ยหมึกมันก็ลอยนะครับ จริงๆอ่ะพฤติกรรมเขาจะอยู่ก้นพื้นนะครับ อันนี้ต้องจำไว้ให้ดีเลยนะครับแล้วแต่ระดับน้ำนะครับผมใครจะตกตรงไหนก็ สามารถที่จะตกได้นะครับดูระดับน้ำเป็นหลักด้วยนะครับผมแบบนี้นะครับ ผมว่ามันต้องมีอีกนะครับมันไม่น่าจะหมดแบบนี้นะครับกี่ตัวแล้ววะตุ๊กเมื่อกี้
4-5 ตัวแล้ว
โดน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 นี่ เอ้ยนะครับมาอีกนะครับผม
หมึกหลอดโอ้โห
มาอีกนะครับมาอีกนะครับ
อย่างเงี้ยไม่มีหลุด
อย่างสวยครับอย่างสวย
ผมทั้งตัว
อย่างสวยนะครับอย่างสวยนะครับ อย่างสวยนะครับท่าน อย่างสวยนะครับรอบนี้กอดนะครับรอบนี้กอดนะครับผมครับอย่างเหนียวแน่นนะครับผม
กูว่าตกอยู่แถว ว่าตกอยู่แถวๆนี้แหละไม่ต้องไปไหน
กัดนะครับ ขี้แตกนะครับลายลูกปลานะครับผม เหมือนเดิมนะครับจับดี จับง่ายไวว่ะตุ๊ก ยังไงมาตุ๊กงั้นก็เอาดิตุ๊ก
เย็น เย็นตึ๊บ
ตุ๊กตุ๊กเอาดิตุ๊ก ของ
กลับ
เหนื่อย นี่นะครับผมนะครับก็ยังไงก็ ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับผมนะครับทริปนี้ก็ยังถือว่ายังหมึกยังจับนะครับผมนะครับจับง่ายจับไวจับเร็วนะครับผมถ้าใช้วิธีการแล้วก็เทคนิคอย่างที่ผมเล่นเนาะวันนี้หมายที่พาลงนะครับผมนะครับก็จะเป็นหมายแนวหิน แนวปะการังนะครับที่เราตีไปตามจุดแบบเนี้ยนะครับผมครับตัวเนี้ยนะครับมันน้ำมันก็เริ่มที่จะมืดนะครับผมน้ำนิ่งเงียบนะครับเพราะเมื่อเช้านี้คือเรามายังไงตุ๊ก น้ำยังไงน้ำแบบมีแต่ลมใช่ไหม
แรงลมที่
ลมเข้านะครับผมนะครับเมื่อเช้าเนี่ยลมเข้านะครับลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมนะครับ ตาม เทคนิคแนวทางเนาะวันนี้ก็ยังขอฝากไว้ด้วยนะครับผมนะถ้าใคร สนใจยังไงนะครับผมนะครับก็สามารถที่จะเอาไปทำตามแล้วก็วิธีแนวทางที่ผมเอามาแนะนำแล้วก็นำเสนอนะครับผมที่วันนี้ก็จะเป็นแนวทางของการ วิธีการเจิกนะครับผมนะครับถามว่าเจิกยังไงที่มันได้ผลดีที่สุดนะครับผมนะครับผมก็พยายามที่จะอธิบายให้ฟังนะครับผมตาม คอนเทนต์เนาะวันนี้เจิกนะครับผมนะครับเราก็จะเจิกแบบแนวทางแบบ เขาเรียกว่าเจิกไม่ต้องเจิกแรงก็ได้นะครับผมนะเจิกเบาๆก็หมึกก็จะจับดีกว่านะครับเจิกแรงก็ไม่ผิดนะครับผมนะครับสำคัญอยู่ที่สายนะครับสายต้องตึงตลอดเวลานะครับเวลาเจิกนะครับผมนะครับเพราะว่าเราจะมี sense เราจะสามารถสัมผัสได้นะครับเวลาหมึกมันดึงสายถอยแบบเนี้ยเราจะรู้นะครับเทคนิคในการเจิกก็สายต้องตึงนะครับผมนะครับสายต้องตึงนะครับผมเจิกเบาๆเจิกเบาๆก็ได้แรงๆก็ได้นะครับแล้วแต่ใครจะชอบใครจะถนัดนะครับเพราะว่าหมึกมันจะไม่ได้จับตอนเจิกนะครับผมนะครับหมึกมันจะจับตอนโยที่หยุดเจิกนะครับโยที่หยุดเจิกนะครับถือว่าผลงานวันนี้เราได้ทั้งหมดกี่ตัวทุกวันนี้เยอะไหม
ไม่รู้อ่ะ
15 20ประมาณ20ตัวนะครับผมวันนี้เกือบ20นะครับ ก็ จัดมาแต่ว่ามันเป็นไซส์เล็กไงนี่นะครับผมนะครับ
ใส่แหวน
สายเล็กประมาณสัก15-16
ใส่แว่น
ตัวนะครับผมนะครับผมว่าจะอยู่ประมาณเยอะนะครับนี่เลยนะครับผลงานนี่นะครับ นี่เลยนะครับเห็นไหม ตาเขียวปึ๊ดนะครับผมนะครับโดนไซส์มาวันนี้
โดนต่อยมา
นะครับ ประมาณสักเกือบประมาณสัก2 โลน่าจะได้นะครับเพราะว่าตัวเขาไม่ใหญ่นะครับผมนะครับตัวเขาเล็กนะครับตุ๊ก
แต่หลายตัว
ไอ้ตุ๊กมันจับกี่ตัว ประมาณ10เกือบ10
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึง
ประมาณ7 ตัวได้มั้ง7-8 ตัว
ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เนาะอย่างวิธีการที่ผมบอกนะครับผมนะครับวันนี้ก็ยังฝากเหยื่อไว้ด้วยนะครับผมนะครับเหยื่อที่ผมใช้ก็จะเป็นของแบรนด์ของชิคคารี่นะครับผมนะครับใครสนใจยังไงเดี๋ยวทิ้งเว็บทิ้งอะไรไว้ให้นะครับผมเหยื่อหมดนะครับผมไม่ได้เอามารีวิวแล้วก็โปรโมทนะครับผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับทางน้าแบงค์ยังไงดูอยู่ก็สนับสนุนได้ตลอดเวลานะครับผมนะครับตลอดเวลานะครับคันที่ผมใช้ก็จะเป็นของ Steamwork นะครับผมนะครับของ Steamwork นะครับคัน 7.4 ฟุตนะครับผมนะครับ weight อยู่ที่ 40 นะครับอ่อนแล้วก็ตีหมึกก็ เซนก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีนะครับผมครับสำคัญที่สุดก็คืออยู่ที่หมายนะครับผมนะครับมีหมายดีหมายเด็ดยังไงมันก็จับยังไงก็ได้นะครับผมนะครับสำหรับที่โรนี้เนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับใครชอบยังไงนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมนะครับแล้วก็แวะเวียนกันไปหาที่ทาง Facebook ด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็พยายามที่จะ ลงคลิปนะครับเผยแพร่2ช่องทางนะครับผมใน Facebook ก็ยังมีนะครับผมฝากไปกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับผมนะครับใครดูคลิปยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาออกไปลง ไม้ไหนเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับเผื่อจะพาไปเล่นพวกปลาเก๋าปลาอะไรบ้างนะครับผมเพราะว่าเราก็เล่นหมึก ยาวนะครับเล่นหมึกยาวจัดเนาะวันนี้มีเท่านี้นะครับผมนะครับเจอกันใหม่คลิปโลหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
See you see you.